เจริญพรนะ เอฟ ซี นะมื้อนี้โยมเพิ่นนิมนต์ ให้ อาราธนาให้มาหน้า มาสันเข่าอยู่หน้าว่าซั่น มาทำพิธีถวายท่านอุทิศให้ อ่า เจ้าที่เจ้าทางอยู่หน้าพร้อมกับ มาเบิ่งหน้าเพิ่นนะ ก็เลยพอดีมาเห็น มาเห็นลีแม่พ่อแม่พี่น้องเลย มาเบิ่งลีเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย สมัยคู่มือนี่หาเบิ่งยากเด้ หูจักลีบ่อืม มากับน้องหยังบ่นี่น้องมากับแม่พุ่นน่ะลี ลี ที่ดักปลานะโยมนะ ก็มีน้ำไหลอ่ะเด้ มามามาสิพามาส้มเบิงมามาเอ้ย ตกซะเนาะตกซะเนาะ อืม น้ำมันก็ไหลลงมาจากนี่นี่ ไหลมาเป็นโนนผุนโนนเข่าโนนหยังพุ่น เป็นโนนนะ ไหลมาไหลมาจากพุ่นละไกลๆพุ่น ก็ไหลมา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  มารวมกันอยู่นี่ นี่ก็เป็นเงาไผ่เนาะ เป็นลีระบาดที่นี่เฮ้ย ใครบ่เคยเห็นลีมาเบิ่งเด้อ รู้จักลีไหมใช่ปะ <laughs> ไม่ ไม่น้องหยังอ่ะ ตัวซื้อว่าหยังล่ะ
พงครับ
น้องพงบ่ป้าโตจักลีอยู่บ่นี่ ป้าจนหน้าโตบ่ หน้าลาบ่
ครับ
โอ้ บัด อืมเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมน้องหน้าน้องพงว่าซั่น มีมีปลาบ่ล่ะพงอยู่ในหันพง โอ้ บาดยามฝนฝนตกเลยปลาหลายบ่ในพงหม่องนี่ โอ้ ผมพอประกาศย่างไปเหยียบน้ำแล้วย่าน น้ำยาขาหยาไหลมาเนาะพงเนาะ ตัวคือจะเล่นคักแต่วะ พวก พวกลี น้ำก็จะไหลลงไปนี่พ่อแม่พี่น้องเลยไหลลงไปนี่ลงไปนี่ยามมาไม้แห้งก็สิขึ้นเครื่องนึงพุ่นนะ ปลาก็สิมาก็สิพูนไปอยู่ท้าย ท้ายลี ที่ดักปลานะ บ้านคอยบ้านอีสานว่าลีเนาะลี มีปลาบ่พง
นี่ครับ
โอ้เอาเอา มามามาดูอีกมุมหนึ่งเนาะ มุมไหลมานี่น้ำไหลมานี่ไหลมานี่ น้ำก็จะไหลไปนี่ ไหลไปหันละ พูดแล้ว ดี น้ำไหลพูดมาไหลไปนี่ ไหลไปนี่คลอง โอ้ยไหลไป ไก่ลงพูนแบบนี้ น้ำน้ำมาหลายๆน้ำก็ถึงระดับที่พุ่นละ แล้วก็โพ้นปลาไปสุดๆผมโยมเอ้ยนะหาเบื้องยากหาเบื้องยากในปัจจุบันนี่นะ อันนี้มันบ้านนอกแน่นะ นะ อืม อันนี้ก็ปู่กงเพิ่นมาร่วมด้วยเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
เป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ เพิ่นมา นำล่ะหลังจากมาเบิ่งลีแล้วก็นี่โยมปู่เพิ่นเป็น เจ้าของไร่เจ้าของนาแม่บักพงเนาะ
ดีใจพ่อก็บ่ว่าเว้ย
อืม อืม พุ่นกับหลวงปู่ ปู่นี่กำลังยางมาผุนเวินเวินมาผุนกำลังยางมาเวินเวินมา โอ้ยส้มบลีแล้วก็มาส้มพระเด้อหลวงปู่นี่นะ
โอ้ย ปวดหัวเนาะ
เป็นไงฮอนบ่ปู่ฮอนบ่
ปวดหัววันมาสิกล้าไป
อืม
เอาม้วนคนหน่อยให้ถือคนละขวด
มันไม่พาไปเรื่องเรื่องไหนพาไปเรื่อง
คิดว่าอยู่อ่ะ
อืม
โอ้ งูใหญ่มาหาบ่
เอา
เห็นดูบ่ เห็นว่างู งูนั่นเด้พ่อเพิ่น
ออกมาเลยก็ถือใจ
ลมจับ
อืม
แก